ในวันที่ 7 และ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 โรงเรียนห้วยขะยุงวิทยา จัดการแข่งขันกีฬาภายในต้านภัยยาเสพติด ดงพันชาติเกม 2022 ประจำปีการศึกษา 2565 ณ สนามกีฬาโรงเรียนห้วยขะยุงวิทยา โดยมีท่านผู้อำนวยการอุทัย จันทเวช เป็นประธานในการดำเนินงาน และได้รับเกียรติจากท่านนายกอบต.กำพล สายลาด เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมในครั้งนี้ วัตถุประสงค์หลักที่สำคัญ เพื่อส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน พร้อมทั้งให้นักเรียนได้แสดงออกทางด้านความรู้ ทักษะ และทัศนคติที่ดีต่อการกีฬา การเป็นผู้มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และการยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นได้ดี ยึดถือปฏิบัติในทางที่ดีงาม ตลอดจนเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนได้รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ด้วยการออกกำลังกายและการเล่นกีฬา อีกทั้งยังเป็นกิจกรรมเพื่อช่วยให้นักเรียนห่างไกลยาเสพติดให้โทษอีกด้วย